นะ ชมความน่ารักของเจ้าตัวเล็กกันค่ะ เอ้ยลูกกอก น้องดำเกิงก็สดใสร่าเริงดีนะคะ แต่ว่าน้องยังเดินไม่ได้ หมอเขาก็อนุญาตให้น้องกลับบ้านได้แล้วนะคะ ก็ พอพากลับมาอยู่บ้านก็ต้องให้อยู่ในกรงอะค่ะ เพราะว่า จะปล่อยให้เขาลากขาเดินอยู่ในบ้านนะไม่ได้แน่นอน เพราะว่าแทนที่ขามันจะหายเร็วขึ้นอะมันก็จะช้าลง คือมันจะทำให้เนี่ยช่วงข้อต่อของเข่าอะมันก็จะยิ่งเคลื่อนนะคะ <laughs> อะไรนี่น้องอะไรคะ อะไรคะฮะ อะไรคะ อยู่ในห้องกัน ไอ้เบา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 ดูดูดูไอ้ ไม่ได้เลย มึงนี่ นี่ ไอ้ขนุน นี่ชื่อน้องไข่เค็มนะคะ เด็กชายไข่เค็มครับผม เด็กชายไข่เค็มมารายงานตัวครับผม กับ น้องขนุนครับ โคล่าเสนอหน้าอีกแล้ว เอ้ย ไม่พี่ครัวกิ้ง อืม อ๋อเลยเลยมา อืม ตอนเล็กๆนี่โคตรจะน่ารักไม่อยากให้มันโตเลย พอโตแล้วเบื่อเบื่อเบื่อ เหมือนไอ้พวกเนี้ยเบื่อเบื่อเบื่อนี่ อยากให้ตัวเท่านี้อ่ะ <laughs> พอใหญ่เหมือนไอ้พวกนี้คือแบบโอ้ย มีความรู้สึกว่า เอี้ยนมันเอี้ยนอะไรข้าวเหนียวทุเรียนอะ <laughs> ถึงคอหอยละ อ้อยมีกระเป๋า ผ้า ลายน้องแมวน่ารักน่ารักมานำเสนอขายนะคะ ถ้าเกิดว่าจุได้พอสมควรเลยล่ะค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็แอดไลน์อ้อยได้นะคะ กำไรเล็กๆน้อยๆ ไว้เป็น ทุนไว้ซื้อทรายแมว ซื้ออาหารเสริม ซื้อหยูกซื้อยาของเด็กๆอะค่ะ มีหลายสีให้เลือกเดี๋ยวยังไงอ้อยจะลงในชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุดหนุนเด็กๆได้นะคะทุกท่าน เป็นทุนให้กับแม่ลูกอ่อน <laughs> ไม่ใช่ลูกอ่อนแล้วลูกเยอะ อ้าวไอ้ขนุน ไอ้หนุนนี่มันร้ายหนุนชอบงับ ไม่เล่นไม่เล่นแรงๆคือมันจะเล่นนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะกัดหรอกนะ มันจะเล่นไง แต่ด้วยสรีระมันต่างกันระหว่างน้องหมากับน้องแมว แอะแอะเบาๆกับน้องเบาๆ